สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกันกับวิดีโอการสอนชิ้นแรกของครูหน่อยค่ะ วันนี้นะคะครูก็จะมานำเสนอวิธีการสมัคร Gmail ซึ่งเป็นเรื่องง่ายๆนะคะ สามารถค้นหาจากอินเทอร์เน็ตมากมาย แต่วันนี้นะคะครูก็จะสอนในรูปแบบของครูกันค่ะ ขั้นแรกนะคะ ให้นักเรียนเปิดเว็บเบราว์เซอร์ Google Chrome เลยค่ะ พอเปิดขึ้นมานะคะ ให้พิมพ์ gmail.com เลยค่ะ ที่ address bar นะคะ gmail.com เสร็จแล้วกดปุ่ม enter นะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าจอนี้นะคะ ให้หาคำว่าสร้างบัญชีนะคะ ซึ่งจะอยู่ด้านล่าง กดเข้าไปเลยค่ะ นักเรียนก็จะเข้าสู่หน้าหลักการสร้างบัญชี Google นะคะ ซึ่งจะมีข้อมูลรายละเอียดให้กรอกนะคะ ให้ดูอย่างแรกเลยนะคะ ดูที่ชื่อค่ะ ให้นักเรียนใส่ชื่อภาษาอังกฤษนะคะของนักเรียนเลยค่ะ ครูก็จะยกตัวอย่างชื่อของครูนะคะ ครูพิมพ์ไว้แล้ว นามสกุลค่ะ เป็นภาษาอังกฤษ จากนั้นเป็นอันเรียบร้อยนะคะ จากนั้นมาใส่ชื่อผู้ใช้นะคะ ซึ่งจะเป็นชื่อ Gmail ที่เราจะใช้งานนะคะ สามารถใช้ตัวอักษรตัวเลขและจุดได้ เราก็จะใส่ สมมุติครูใส่เป็นชื่อเล่นครูนะคะ หรือว่า มันบอกว่าโปรดป้อนให้มีความยาวระหว่าง 6-30 ตัว สั้นเกินไป ครูก็จะใส่นามสกุลเข้าไป เป็นอันเรียบร้อย ถ้าสมมุติเราใช้ชื่อ เสร็จแล้วชื่อไปซ้ำกับชื่อผู้อื่น มันก็จะมีขึ้นมาให้เลือกนะคะ ครูลองเลือกอันนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อย ไม่ซ้ำแล้วค่ะ ต่อไปเป็นการสร้างรหัสผ่าน รหัสผ่านต้องมี 8 ตัวนะคะ ให้ใช้ตัวเลขหรือตัวอักษรนะคะ ที่เราจำได้ง่ายนะคะ แต่ไม่ใช่ตัวเลขที่เรียงกัน อย่างเช่น 1 ถึง 8 อย่างนี้นะคะ มันง่ายต่อการคาดเดา ให้ใช้ตัวเลขหรือตัวอักษรที่เราจำได้ 8 ตัวค่ะ ครูก็จะใส่เลยนะคะ จากนั้นก็ยืนยันรหัสผ่านใส่รหัสผ่านเดิมอีกครั้งค่ะ เสร็จเรียบร้อย ใส่วันเกิดค่ะ แนะนำให้ใช้วันเกิดจริงของเรานะคะ สำหรับปีเกิดให้ใส่เป็นปีคริสตศักราชหรือคศค่ะ ใส่เพศค่ะ ใส่เบอร์โทรศัพท์มือถือบวก66นี่ก็คือ0นะคะ แทน0จากนั้นเราก็ใส่เบอร์เราลงไปเลยค่ะ ใส่ไปแล้ว จากนั้นก็กดขั้นตอนถัดไปค่ะ มันก็จะขึ้นหน้าจอนะคะ เป็นนโยบายส่วนบุคคลและข้อกำหนดนะคะ ให้เราอ่านนะคะ เลื่อนมาจนถึง ส่วนสุดท้าย ก็จะมีกดให้กดปุ่มยอมรับค่ะ กดเลยค่ะ ทีนี้ตอนนี้มันให้ยืนยันบัญชีนะคะ โดยจะส่งข้อความไปที่ SMS ที่เบอร์มือถือของเราค่ะ กดทำต่อค่ะ รอรหัสนะคะ ทาง SMS เพื่อเตรียมกรอกค่ะ รหัสมาแล้วนะคะ 548637 กดทำต่อค่ะ บางครั้งนะคะ ถ้าเราใส่ไป อาจจะไม่ขึ้นให้ยืนยันนะคะ เราก็จะเข้าสู่หน้านี้เลยนะคะ กด อันนี้เป็นอันสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นักเรียนจดชื่อ อีเมล แล้วก็รหัสผ่านไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมค่ะ กดเข้าสู่ Gmail ค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าจอแสดงว่าเราได้สมัคร Gmail เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะเข้าสู่หน้าหลักของ Gmail ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือ แสดงว่าเราสมัคร Gmail ได้สำเร็จนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อน คลิปต่อไปจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวให้นักเรียนติดตามได้เลยค่ะ